ประทัดอะไร ระเบิดเรื่องไหน มีร้องไห้ด้วยอ่ะ เอ๊ะอันนี้คืออะไร
ไม่ใช่
อันนี้มันคือมือไฮไฟ
แต่ว่าถ้าเกิดเรา
เอ๊ะหรือวันพระก็เดี๋ยวเรามาเล่นเกมนะครับทายชื่อหนังหรือชื่อซีรีส์จากอีโมจิกันนะครับผม คิดขยะอาย แค่นี้เลยเหรอ จะถูกได้ยังไงล่ะคิดขยะ ข่าวทูทิ้ง โอ้ ขอให้ผมไป2 คิวเองแต่ว่าติดเขาจบครึ่งวัน ผู้กำกับใจร้ายมากครับผม คนเหล็กไอเด็กน้ำตากามเทพ ก็ดีใจยังเป็นมีมตอนนี้ยังมีคนเอาไปเป็นมีมอยู่เลยฮะซึ่งยอดวิวการมีมเนี้ยเยอะกว่าตอนที่มันฉายอีกฮะ ผู้กำกับโทรมาบ่น ว่าคนดูเยอะกว่าตอนละครฉายอีก อ๋อ บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ป่ะ นี่เนี่ยมันเด็ก IQ สูง ก็มันมีบ้านนะแล้วก็มีคนทำท่าตลก แค่นั้นแหละก็เดามั่วเอา เป็นผู้กำกับเดียวกับน้องพี่ที่รัก เขามีเมธอีกคนเมธกำกับด้วยอันนี้เมธผู้กำกับไอไฟครับ ครับ
เรื่องต่อไปนะคะ
ครับผม ชายนอนตึก
หมดเวลา
อะไรอ่ะ
เด็กหอ
เธอขอใครกำกับอ่ะ พี่ยงยงไหน ยงไหนไม่รู้อ่ะ สายลับจับบ้านเล็กว่ะ
เฮ้ย
พอหนังตัวเองมันรู้ไงใช่ไหมโหยลืมแล้วอ่ะแรกๆเลยเรารู้จักพีครั้งแรกพีเป็นนางเอก ใช่เดินเข้ามาพี่ซัน ทำได้ภาพแรก พี่ซัน เมไหนไฟแรงเฟร่อใช่ไหม
ใช่แล้ว
ดีนะเป็นเด็กเด็กๆนี่ นั่งดูทีวีทั้งวัน สนุกดีเหมือนการ์ตูนนะ ทั้งเรื่องมันเป็นธีมเหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นอะไรเงี้ยชอบครับ ฉลาดเกมโกง อันไหนคือคำว่าโกงอ่ะ
ไม่มีไง
ก็มีสมองข้อสอบ
มีเกมไง
สมองทำข้อสอบกับเกม นี่เราก็โกงเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ กลัวรักผิดกอง แง่ที่มันมีตารูปหัวใจอยู่ รักผิดกองอะไรวะไม่รู้อ่ะ
อันนี้ค่ะอันนี้
อ๋อ OMG ใช่ไหม แล้วกองมาไงอ่ะ
รักจังหวะผิดจังหวะอันนี้ผิดจังหวะ
อ๋อจังหวะ ประจำชื่อไทยไม่ได้ โฟคิง ใช่ไหม ครับ กลัวจะโดนกระทืบตั้งแต่ไปแคสเลยฮะแต่ละคนดูโหดเหลือเกินครับดีๆมีภาค2ด้วยเดี๋ยวเขามีภาค2แล้วโฟคิง2จะใบว่าอะไร
มีเลขสอง
<laughs> ไม่ได้การกล้วยใช่ไหมไม่ใช่ ใช่เหรอ
ใช่ถูกต้อง
เป็น10 ปีแล้วอะอาการกล้วยฮะจำได้ว่าภาษาอังกฤษเขียนว่าคังรวย ใช่ไหม เป็นภาษาอังกฤษครับ ชัตเตอร์ ใช่ไหม ที่ถ่ายรูปแล้วก็มีผีไงจริงแล้วมีขี่คอด้วยครับ
พี่ซันนี่เคยเล่นหนังผีไหมครับ
ไม่เคยกลัวครับผมแล้วยิ่งพูดกับพี่โต้งด้วยโอ้น่ากลัวกว่าผีอีกไม่เอาไม่เอาไม่เอา เธอกับฉันกับฉันเหรออะไรอะ ผมเล่นด้วยเหรอฮะ น้องพี่ที่รักเหรอ
อีกหนึ่งคนเขาอยู่เอ้ย
ดีดีครับผมได้เจอแบบคนดีๆ
มันช่วยเราเล่นเรื่องนี้
ก็ช่วยนะครับแต่เราเป็นน้องคนเล็กไงเราจะสลับบทบาทกันอะไรแต่ว่าเป็นพี่ที่ไม่ค่อยเอาไหนในเรื่องไงฮะก็เลยเริ่มเข้าใจแล้วว่า มันมีอะไรการเปรียบเทียบอะเวลามันมีพี่น้องอะไรเงี้ยครับ มีร้องไห้ด้วยอะ งงร้องไห้กวนมึนโฮ นี่อันนี้ชัดอันนี้ชัด ครับผมเคยถ่ายซีรีส์ด้วยซากะไปถ่ายญี่ปุ่น
อ่า
เท่ไหม โอเค
โอเค
พุ่มกับใครนะ ซากะใครนะ ยงแย้วเหรอยงไหนอะ
ยังจำไม่ได้หรอครับตอนอายุ
ยงไหนวะ รถไฟฟ้ามาหานะเธอ ใช่ป่ะใช่แหละไม่ใช่ก็เกินไปแล้ว Bullet Train แล้วถ้าไม่ใช่อ่ะครับ อันนี้พี่ปิงกำกับผู้กำกับน้ำตากามเทพ เรื่องนี้ผมก็เล่นโผล่มาเป็นคุณชาวีนั่นแหละ
อ๋อมันซ้อนกันในหนังเรื่องหนึ่ง
ใช่ แล้วก็เลยเป็นจุดประกายที่จะมีหนังน้ำตากับซีรีส์น้ำตากามเทพออกมา ครับ I fine thank you love you ใช่ไหมอันนี้คืออะไร
ขอบคุณ thank you
ดูมั่วเหมือนกันนะ love you ไง อันเนี้ย
ขอบคุณ
อันนี้มันคือมือไฮไฟ
แต่ว่าถ้าเกิดว่า
เอ๊ะหรือวันพระไม่ใช่ใช่ไหม
ไทยอ่ะ
มีรักกับหมออีกแล้วอะ แล้วผิดคืออะไรอะ ฟรีแลนซ์ใช่ไหมห้ามป่วยห้ามพักห้ามรักหมอ
งงกับอีโมจิ
ห้ามป่วยห้ามพักอ๋อห้ามรักหมอมีแค่นี้แล้วให้เดาฟรีแลนซ์เอาเอง
ใช่
ครับ
ตอนเล่นเรื่องนี้เป็นไงบ้างครับแบบเหมือน
ได้เจอผู้กำกับครั้งแรกครับ นพพลนะ ก็ดีครับเพลินเดี๋ยวไปอีกโลกหนึ่งเราต้องแบบได้เรียนการใช้คอมพิวเตอร์ทำกราฟิกอะไรเงี้ย ต้องมานั่งแก้ผ้าเผื่นคืนปล่อยให้พุงย้วยเราก็อายเขาทั้งประเทศ แถมภาพยังปรับสีอีกทำสีมันหม่นให้หัวนมเราเป็นสีแบบ ไม่สวยอีก อายเขามากเลยเรื่องนี้ ฝรั่งเงินเขาปั้นคืออะไร นั่นคนหรือฝรั่ง อันนี้ไงไอชื่ออะไรนะวัยรุ่นพันล้าน แล้วเข้าปั้นเกี่ยวอะไร
ให้ดูสาหร่าย
แล้วนี่ใครกำกับอะวัยรุ่นพันล้าน ใครอะ พี่ยงก็ทำหลายเรื่องขนาดนี้เลยเหรอพี่ยงไหนเนี่ย เพื่อนสนิทเหรอ เหรอ เพิ่งเคยเห็นมันจีดกอดกันไม่เป็นหุ่นกอดกันเงา นี่คนนี้ก็ดู100 กว่ารอบฮะพี่ฟอร์ด ดู100 กว่ารอบ บอกหลับทุกรอบก็เลยดูบ่อย <laughs> กองนี่เกี่ยวกับจังหวะว่าไม่เกี่ยวใช่ไหม มีหิมะด้วย Season Change เมื่อก่อนเล่นได้เล่นกีตาร์ ตอนนี้ไม่รู้จับคอร์ดได้แหละ ได้แหละแต่มือหงิกหมดแล้ว ไม่เล่นนาน ครับ ผมผิดอันไหนไปนะ OMG ผมผิด OMG ไปแม่พลาดไปหนึ่งพลาดไปหนึ่ง ร้องไห้ได้ไหมครับ ดีใจจะมีหนังเข้าใหม่โปรโมทก่อนแต่ปีนี้มีหนังแล้ว ใช่ใช่ครับเดี๋ยวจะมีหนังนะครับ Long Live Love นะครับผม น่าจะกลางปีเนี่ยนะครับฝากด้วยนะครับถ้าแบบอยากดูกันอะไรเงี้ย ก็ฝากปกโวกเดือนมีนาคมด้วยนะครับผม ไปดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ครับ